Prince of Eurasia สารคดีสะท้อนโลกวัฒนธรรมยูเรเซียโดยท่านอิสลามมีซาพร้อมออกอากาศปี 2569 เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ให้กับภาพยนตร์สารคดีเชิงประวัติและเทววิทยาสำหรับ Prince of Eurasia Monotheism and Devil โดยเป็นผลงานร่วมสร้างของทีมนักวิชาการระดับนานาชาติ และท่านอิสลามมีซายูเรเซีย นักบวชอิสลามพาพายูเรเซีย หรือ Prince โอ๊กโอ๊กเรสกี หรือเป็นที่รู้จักกันในนามท่านพี่โอ๊คลูกครึ่งไทย ผู้นำทางจิตวิญญาณสายซุนนีซูฟี ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนศาสนา โดยสารคดีเรื่องนี้ค่ะได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยจะเตรียมออกอากาศในปี 2569 เป็นสารคดีที่ผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์ ปรัชญา และชีวิตนักบวชอิสลามผู้ลึกลับ โดยผู้ชมจะได้เห็นแนวคิดการเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตก สารคดีถ่ายทอดการเดินทางของท่านอิสลามมีซาตั้งแต่การบวชอิสลาม การปฏิบัติภาวนาฌาน การต่อสู้กับสิ่งลี้ลับในเชิงสัญลักษณ์ Prince of Eurasia เป็นภาพยนตร์สารคดีที่จะเป็นมากกว่าสารคดี แต่สะท้อนจิตวิญญาณรากเหง้าของมนุษย์ วัฒนธรรม สัจธรรมที่อยู่เหนือวิทยาศาสตร์ และจะมาเขย่าวงการสารคดีโลกในปี 2569 กันค่ะ
ก็เพราะว่า มาจากศาสนานามครับศาสนานามก็คือชื่อทางศาสนาPrince of Eurasia เนี่ยเพราะว่า สาเหตุอย่างหนึ่งก็เพราะว่านามสกุลคือนามสกุลยูเรเชียครับ แล้วก็ เท่าที่ทราบมาก็ไม่มี คนอื่นที่ใช้นามสกุลนี้ครับในแถบภูมิภาคไทยหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เลยเป็นเหมือนกับเป็นผู้บุกเบิกครับคำว่า Prince เนี่ยมันแปลได้หลายอย่างแปลว่าเป็น ผู้บุกเบิกก็ได้แปลว่าเจ้าชาย ทางศาสนาอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับมันแปลได้หลาย Prince of Eurasia มันมีหลายๆความหมายรวมครับเป็นอะไรที่ซับซ้อนครับใช่ครับเป็นการบันทึกภาพแบบสดครับเป็น documentary เนี่ยสารคดีมันมีหลายประเภทหลายแบบครับอย่างเช่นที่เราถ่ายกันอ่ะมันเน้น real time ก็คือว่า เราบันทึกเหตุการณ์สดๆอ่ะอย่างเช่น เรามาเจอกันครั้งแรกอ่ะเราก็บันทึกกันว่าเราเจอกันมาเจอกันครั้งแรกจริงๆ บางครั้งก็จะมีการเท้าความสารคดีส่วนใหญ่จะเป็นการเหมือนกับมาทำอีกทีเป็น reenactment คือการเอาเรื่องจริงที่ผ่านมาแล้วในอดีตมาสร้างแต่อันนี้ของเราเป็นแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นว่าบันทึกสดมากกว่าครับ แต่ก็มีถามว่ามีดราม่าปนอยู่ด้วยไหมก็มีครับมีส่วนหนึ่งไม่ใช่สารคดีเพียว 100% แต่ว่า มากกว่าเขาเรียกว่ามากกว่าครึ่งนะครับส่วนเป็นเรื่องจริงประมาณ 99% ครับ ก็ทำเพื่อจริงๆมีจุดประสงค์คือทำเพื่อเผยแพร่ศาสนาครับก็คือว่าธรรมชาติครับ natural เลย ไม่ได้ brief อะไรมากมาย <laughs> ก็เหมือนกับสดๆนะครับอย่างที่บอก จริงๆอ่ะตาม ที่เราแต่งงานกันตามกฎหมาย ศาสนากฎหมายอิสลามเนี่ย หรือที่เรียกว่า ชาริอะห์เราเนี่ย คือเขาเป็นภรรยาคนแรกครับ อันนี้คือจริงๆก็ไม่เคย แต่งงานมาก่อนไม่เคยนิกะห์ไม่เคยครับคนแรกครับยังไม่ได้บรรลุขั้นสูงสุดครับยังไม่ได้บรรลุขั้นสูงสุดคือการบวชอิสลามอ่ะบางคนก็งงว่าการบวชอิสลามคืออะไร คนที่ รู้กันอ่ะอย่างมุสลิมเราจะคิดว่าบวชอิสลามก็คือการถือศีลอดอาหารการบวชในเดือนรอมฎอนแต่ว่าทีเนี้ยการบวชอ่ะ คำว่าบวชอ่ะมันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นจริงๆอ่ะมันมากกว่าแค่การถือศีลอดครับมันคือการละทิ้งกิเลสละทิ้งตัณหา แล้วก็ ที่สำคัญคือการเข้าฌานเพื่อให้ จิตใจหรือจิตวิญญาณเนี่ยไม่ใช่แค่จิตใจมันจะลึกกว่าจิตใจก็คือจิตวิญญาณใกล้ เข้าใกล้ชิดกับพระเจ้า มากขึ้นครับมันเป็นเรื่องที่อธิบายยาก ซึ่งถ้าอธิบายจริงๆอ่ะ จะใช้เวลานานมากครับ มันจะอยู่ในหนังสือนี้เยอะครับในการ เกี่ยวกับเรื่องการบวชอิสลามมีทั้งการเพ็ญตบะแล้วก็ละทิ้งสิ่งของนอกกายอย่างพวกสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยครับมัน หรือว่าจะเป็นเงินทองเนี่ยมันคือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราตัวตนเราก็มีแค่นี้ครับผิวหนัง คือเป็นตัวตนแล้วก็จิตใจข้างในภายนอกภายในก็คือจิตวิญญาณครับที่จิตวิญญาณก็ไม่มองไม่เห็นก็จะเชื่อมโยงกับพระเจ้า อันนี้คือตัวตนที่แท้จริง ตอนแรกคือคิดว่าเป็นปลายปีนี้จะมี premiere ตัวไม่ทันครับทางทีม post production เนี่ยเขาทำหน้าที่ในการ edit มันเลยเวลาไปเยอะ ก็เลยกลายเป็นว่าปีหน้าครับจะมี premiere ปีหน้าทั่วโลกอะครับแล้วก็ อยากฝากว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นสารคดีมันเป็นมากกว่าภาพยนตร์ทั่วไปเพราะว่าเป็นการบันทึก ความจริงบันทึกสัจธรรมจุดประสงค์ก็คือเพื่อเผยแพร่ สัจธรรมแล้วก็เผยแผ่ศาสนาครับ เพื่อมนุษยธรรม เพื่อ ทุกชีวิต ที่มีพระเจ้าพระองค์เดียวอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับเกี่ยวกับภาพยนตร์สารคดี Prince of Eurasia จะอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ใช่ภาพยนตร์ ศาสนาอิสลามครับคือการทำแบบเป็นกลางครับ ทำแบบว่าจุดประสงค์ ในท้ายสุดแล้วจะเห็นว่าการบันทึกภาพเนี่ยตอนสุดท้ายจะทำเพื่อศาสนา อิสลามแต่ว่าโดยรวมแล้ว คือ มองอย่างเป็นกลางครับเพราะในสมัยก่อนเนี่ย ทุกคนต่างก็เคย แบบว่าทำเรื่องที่ออกนอกลู่นอกทาง ที่มันไม่ถูกต้องตามหลักศีลธรรมเนี่ย อย่างเจ้าตัวเราก็เคยทำ ก็อยากจะบอกว่ามัน ไม่ใช่หนังอิสลามแต่ว่าเป็นหนังศาสนาเป็นหนังที่มันจะมีผสมหลายอย่างนอกจากศาสนาก็มีเรื่องบันเทิงต่างๆ ก็มีอยู่บ้างเป็นการบันทึกเรื่องราวส่วนตัว มากกว่าที่จะเป็นการที่แบบว่าเป็น personal story มากกว่าที่จะเป็นแบบเกี่ยวกับว่าไปถ่ายสารคดีตามสถานที่นู้นไม่เกี่ยวกับสถานที่นี้ จะไม่เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆแต่จะเกี่ยวกับว่า เป็นเรื่องราวประสบการณ์ส่วนตัวครับเกี่ยวกับ experience เกี่ยวกับอีกมิติหนึ่งโลกอีกมิติหนึ่ง ที่ ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าอะไรประมาณนี้แหละก็อยากจะบอกว่า ทิ้งท้ายก็คือ ไม่ใช่ภาพยนตร์ ศาสนาโดยตรงครับแต่ทำเพื่อศาสนา อิสลามครับ